เจ็ด วิธีประสบความสำเร็จใช้ได้ในโลกจริง หนึ่ง รู้ให้ชัดว่าคุณต้องการอะไรจริง ๆ ความสำเร็จเริ่มจากความชัดเจนถามตัวเองให้ลึกว่าฉันอยากเก่งเรื่องอะไรฉันอยากให้ชีวิตอีก ห้า ปีข้างหน้าหน้าตาแบบไหนอะไรคือความหมายของความสำเร็จสำหรับฉันไม่ใช่คนอื่นคนที่ล้มเลิกง่ายมักเพราะไม่รู้ว่าจะไปทางไหน สอง สร้างนิสัยเล็ก ๆ ที่พาไปใกล้เป้าหมายทุกวันไม่ใช่แรงบันดาลใจแต่วินัยที่พาเราถึงฝั่ง เขียนเป้าหมายรายวันรายสัปดาห์ ฝึกทำหนึ่งอย่างทุกวันแม้เพียง ห้า นาที พัฒนาระบบมากกว่าการหวังว่าจะมีแรงเมื่อไหร่เช่น อยากพูดเก่งฝึกอัดเสียงวันละหนึ่งนาที สาม รับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อชีวิตตัวเองเลิกโทษคนอื่นเศรษฐกิจดวงหรืออดีตคุณไม่สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้แต่คุณเลือกวิธีตอบสนองต่อมันได้ สี่ ลงมือเร็วอย่ารอให้พร้อมคนสำเร็จเริ่มก่อนแล้วค่อยเรียนรู้ระหว่างทางหลายคนมัวแต่เรียนให้จบอ่านให้ครบ หรือรู้ทุกอย่างก่อนแต่โลกให้รางวัลกับคนที่เริ่มลงมือจริง ห้า เจออุปสรรคต้องชินไม่ใช่ถอยทุกความสำเร็จจะมีช่วงที่เหนื่อยมากไม่แน่ใจหรือโดนปฏิเสธเตรียมใจไว้เลยว่านี่แหละคือบททดสอบของคนจริงคนสำเร็จไม่ได้เก่งกว่าแต่ไม่ยอมแพ้เร็วเหมือนคนอื่นหกล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่ผลักดันเราอยู่ใกล้ใครลายเป็นแบบนั้น หาเพื่อนหรือชุมชนที่คิดบวก ฟังคนที่เคยทำสำเร็จ เลิกอยู่กับสิ่งที่ดูดพลังเช่นข่าวลบโซเชียลมีเดียไร้สาระเจ็ดอย่าลืมวัดผลปรับและขอบคุณตัวเองเป็นระยะไม่มีแผนใดที่ perfect ตั้งแต่แรก ทบทวนทุกสัปดาห์ว่าเรากำลังก้าวหน้าอยู่ไหม ฉลองแม้ความสำเร็จเล็กๆ ขอบคุณตัวเองที่พยายามแม้จะยังไม่ถึงเป้าหมายสรุปสั้นแบบจำง่ายชัด ทำ ทน ปรับ ไปต่อ